คุณสันธนะคนที่ดูเหมือนกับบอกว่าเรื่องนี้เป็นฆาตกรรม ซึ่งถ้าเป็นฆาตกรรมมันก็จะไปตรงกับแนวคิดคุณอัจฉริยะ วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเราได้ถามคุณสันธนะบอกว่าเอาจริงมองยังไงบ้างคุณผู้ชมฮะคุณสันธนะแกก็จะมองให้คล้ายกันโดยคุณสันธนะเนี่ยแกพูดมาตั้งแต่ต้นอันนี้แกสงสัยว่าเป็นเรื่องการฆาตกรรมและบาดแผลแกก็เคยบอกเหมือนกับของมีคมกรีดแกไม่เชื่อว่าเป็นหางเสือเรือขณะที่คุณสันธนะเคยบอกแล้วว่ากลุ่มบุคคลแกไปโยงเรื่องคนมีสีพฤติกรรมคุณสันธนะอันนี้อาจจะน่ากลัวไปกว่านั้นคือเรื่องการโยนล่าสุดวันนี้พอลุงอัดแถลงออกมา คุณสันธนะว่ายังไงบ้าง
สันธนะ ก็ยังเชื่อว่าคุณอัจฉริยะเขาก็มีข้อมูลชุดหนึ่งที่เอามาเปิดเผยต่อสาธารณะได้ แต่ตัวคุณสันธนะก็ยังมั่นใจในหลักฐานที่เจ้าตัวได้มานะคะ มองต่างเหมือนกัน เพราะผมรู้มาว่ามันมีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องนอกเหนือจากคนบนเรือ ผมรู้ว่ามันมีเรื่องของการไปเหยียบทราย แล้วถอดรองเท้าเคาะทราย ผมมั่นใจว่าคุณแตงโมตายบนบก แล้วสุดท้ายจัดฉากโยนทิ้งน้ำไปสงสัยเรื่องอะไรรู้ไหมคะ สภาพศพบอกถ้าจมน้ำอยู่2วันทำไมตอนที่นำศพขึ้นมาเนี่ยมันไม่ค่อยอืด คือเหมือนกับว่าถูกเอาไปโยนทิ้งอีกที
คืออย่างนี้มันมีภาพแต่เราเปิดไม่ได้นะคุณผู้ชมฮะคือมีคนเนี่ยที่ด้วยความเคารพอันนี้เราคงไม่เปิดภาพศพน้องคือเขากำลังสงสัยว่าวันที่น้องจมน้ำ2 วันแล้วมันจะมีภาพตอนที่คุณบินเนี่ยแกไปยกร่างน้องขึ้นมาแล้วขาน้องเนี่ยแข็งแล้วปรากฏว่าสีผิวที่ขาน้องเนี่ยมันยังเหมือนกับคนปกติซึ่งตรงจุดนี้แหละแล้วมันไม่ได้บวมด้วยนะฮะตรงขาน้องแตงโมเนี่ยคุณสันธนะแกเข้าใจว่าตรงนี้แกแปลกแกเอ๊ะเหมือนกันว่าทำไมขาน้องไม่บวมสองก็คือบวมเหมือนศพบวมศพอืดเนี่ยนะฮะ ดังนั้นแกเลยเชื่อว่าน่าจะมีการเอาไปไว้บนบกแล้วค่อยมาจัดฉากไปในน้ำ
อย่างในส่วนที่ผมได้พูดถึงว่าเรื่องคดีนี้มันมีเหตุเชื่อว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรม สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ปรากฏในสำนวนอย่าง ชัดเจนให้เป็นที่ประจักษ์ผมบอกแล้วว่าไม่ใช่บนเรือนะ และ สุดท้ายซึ่งจะชัดเจนมากก็คือผลการตรวจของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ในร่องรอยบาดแผล22บาดแผลเนี่ยลักษณะเหมือนตาข่าย body ของคุณแตงโมนี่ไปติดอวนติดตาข่ายใครที่ไหนนะหรือถูก <laughs> ผูกมัดเอาไว้แล้วถึงปล่อยนะ body ออกมาเมื่อถึงเวลาอันควร ถ้าหากว่า ตกน้ำจริงตั้งแต่ตามวันเวลาที่เขาให้การกันเนี่ยเป็นเวลาเกือบ40 ชั่วโมงนะเกือบ2 วันเต็มๆ ถ้าหากว่าจมน้ำจริงเกือบ2 วันเนี่ยนะ มันจะต้อง ต่างจาก ที่พบนะ
คุณสันธนะพูดก็เอ๊ะอีก แต่ทั้งหมดอย่าเพิ่งไปเชื่อใครทั้งสิ้นเราต้องฟังตำรวจผมย้ำเสมอนะฮะเพราะประเด็นเดี๋ยวหาว่าเรามาชี้นำไม่ใช่เพราะแต่ละส่วนเขามีสิทธิ์ที่จะช่วยเหลือน้องประเด็นคือคุณสันทนะพูดน่าสนใจอีกอันหนึ่งกันที่ต้องเอ๊ะคือแกกำลังบอกถ้าคุณผู้ชมจำแผลนั้นมี22จุดแต่เป็นแผลเล็กๆๆตามตัวแกไปพูดเรื่องแหแล้วนะฮะ แกว่าเป็นไปได้ไหมว่าไปโดนไปแหเนี่ยไปห่อมาก่อนและถึงจังหวะเวลาค่อยปล่อยลงน้ำ อันนี้แกมองไปอย่างนั้นเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ